สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับหงอีกแล้วนะคะ ที่รถบ้านน้องปายนะคะ สาขาสุขุมวิทหนึ่งศูนย์เจ็ดนะคะ ติดกับปากซอยแบริ่ง ยี่สิบแปด นะคะ วันนี้นะคะ โปรที่ร้านนะคะ โปรดีโปรปังโปรเด็ดมากเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ออกรถแถมเงินทำทุนไปเลย หนึ่งหมื่น บาท เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ยังได้น้ำมันนะคะกลับบ้านนะคะ ไปเต็มถังเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ บริการร้านเรานะคะ บริการนะคะ เปลี่ยนฟิล์มให้รุ่นลูกค้าใหม่นะคะ แล้วก็เปลี่ยนแบตนะคะ แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ ถึง ห้าสิบสี่ รายการเลย โอ้โห คือดีมากเลยนะคะ แถมใครนะคะ ช่วงนี้นะคะ หารถกลับบ้านนะคะ เรามีรถนะคะ ให้เลือกมากกว่า สามร้อย คันเลย แถมรถร้านเรานะคะ ไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะคะ เรานะคะยินดีนะคะ คืนเงินนะคะจำนวนเต็มเลย ถ้าคุณลูกค้านะคะ ตรวจพบเจอนะคะ คุณลูกค้าขาวันนี้นะคะ ใครนะคะที่มีสลิปคาร์บอนนะคะ ลดไปเลยนะคะ หนึ่งหมื่น บาทนะคะอ่ะแล้วก็ใครนะคะที่ทำเกี่ยวกับเอ่อเกษตรกร เกษตรกรนะคะ วันนี้นะคะ เราลดเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทนะคะ เพียงแค่คุณลูกค้านะคะ มีเล่มเขียวนะคะ หรือโฉนดที่ดินนะคะ แค่นั้นเองนะคะ คุณลูกค้าก็ได้ส่วนลดแล้วนะคะ ขอให้ไม่ติดแบล็คลิสต์อย่างเดียวก็พอนะคะ คุณลูกค้าคะแล้วนะคะค้าขายออนไลน์นะคะ หรือค้าขายมีหน้าร้านนะคะ มาหาเราที่นี่ที่แรก เราลดให้อีก หนึ่งหมื่น บาทนะคะ คุณลูกค้าคะห้ามติดแบล็คลิสต์เท่านั้นเองนะคะ คุณลูกค้าคะวันนี้นะคะ หงจะเอาคันนี้ค่ะ เป็น สี่ ประตูเกียร์ออโต้นะคะ คุณลูกค้าขาคุณคุณลูกค้านะคะ ตามหาเยอะมากนะคะ เป็น Mitsubishi Triton นะคะ สองจุดสี่ นะคะ G จี แอล เอส นะคะ คุณลูกค้าค่ะ ตัว TOP สุดนะคะ มากระจังหน้าโครเมียมแล้วนะคะ ไฟ daylight แล้วมีไฟตัดหมอกแล้วนะคะ คุณลูกค้าขาคันนี้นะคะ เป็นปีนะคะ สองพันสิบเจ็ด นะคะ สวยมาก รถสวยมากจริงๆเลยนะคะ คุณลูกค้าขาสีขาวอย่างนี้หายากมากแถมเป็นตัว TOP สุดแล้วนะคะ คันนี้นะคะไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะคะอ่ะ เห็นไหมคะว่ามีกล้องมองหลังมาแล้วนะคะ ตัว TOP สุดจะมีกล้องมองหลังมาแล้วนะคะ คุณลูกค้าขานี่ สวยงามมากเลยไม่ต้องไปแต่งอะไรแล้ว เพราะว่าเดิมๆมาเลยอันนี้ บอกแล้วว่าไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะคะ กระบะนะคะเดิมๆเลยไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยไปทำอะไรมาเลยนะคะ คุณลูกค้าขาน็อตนะคะ อยู่ครบทุกตัวเลยนะคะ คุณลูกค้าขาอ่ะเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ อ่ะ ข้างในนี่นะคะอ่ะอย่างที่บอกไปนะคะเป็นตัว TOP สุดนะคะคันนี้นะคะเป็นปุ่ม push start แล้วนะคะคุณลูกค้าขานี่คันโซลหน้านะคะสีดำนะคะแอร์นี่เย็นมากไม่ต้องพูดถึงแอร์พูดถึงกลิ่นในรถนะคะหอมมากไม่มีเหม็นบุหรี่ไม่มีเหม็นอะไรเลยนะคะหอมมากจริงๆนะคะเบาะนะคะเป็นเบาะหนังอย่างดีเลยนะคะเป็นสี่ประตูเบาะหนังดีมากปูพื้นมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะไม่ต้องกลัวเปิดนะคะน้ำหกก็ไม่เปิดแล้วเพราะว่าเราปูพื้นข้างล่างมาให้อย่างดีเลยนะคะคุณลูกค้าขาแอร์นะคะเป็นแอร์ออโต้นะคะคุณลูกค้าขาดีมากนะคะเย็นมากนะคะสบายมากเกียร์นะคะเกียร์ออโต้นะคะมีที่วางของอเนกประสงค์ไม่ต้องกลัวน้ำหกนะคะหรือเด็กเล่นน้ำจะหกไหมไม่ต้องกลัวอีกต่อไปนะคะเพราะเราปูพื้นมาให้อย่างดีเลยนะคะนี่ที่วางของอเนกประสงค์ก็เยอะมากเลยใส่ของได้เยอะมากจริงๆนะคะคุณลูกค้าค่ะ พวงมาลัยนะคะเป็น multifunction แล้วนะคะคุณลูกค้าขา พวงมาลัยเป็น multifunction นะคะแถมนะคะคันนี้นะคะไมล์วิ่งน้อยมากเลยนะคะคุณลูกค้าขาไมล์วิ่งน้อยจริงๆนะคะคุณลูกค้าขา อ่ะไป คันนี้นะคะเป็น เป็นรถนะคะที่ดีมากนะคะคนตามหาเยอะแถมเป็นสี่ประตูนะคะเกียร์ออโต้นะคะเป็นมิตซูบิชินะคะไททันนะคะเครื่อง สองจุดสี่ นะคะ จี แอล เอส นะคะคุณลูกค้าขาตัว TOP สุดนะคะในปี สองพันสิบเจ็ด นะคะคุณลูกค้าขาวันนี้นะคะหงให้ราคาพิเศษไปเลยนะคะอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะตกผ่อนต่อเดือนนะคะเดือนละ หนึ่งหมื่นสามร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะคุณลูกค้าขาผ่อนยาวสุดนะคะได้ถึงแปดสิบสี่งวดนะคะนานๆไปเลยเจ็ดปีนะคะหรือใครนะคะที่มีงบนะคะเยอะนะคะผ่อนไปเอ่อสี่ปีก็ได้นะคะคุณลูกค้าค่ะได้หมดเลยนะคะใครนะคะที่จะสอบถามนะคะโทรสอบถามได้เลยนะคะยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะหรือ แอด ไอ ดี Line หงก็ได้นะคะเบอร์กับ ไอ ดี Line นะคะอันเดียวกันเลยอ่ะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เก้า แปด สี่ สี่ แปด ห้า หก นะคะโทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะพร้อมรับสายพร้อมให้คำปรึกษานะคะสำหรับลูกค้าใหม่และลูกค้าเก่านะคะหรือใครแนะนำเพื่อนญาติพี่น้องนะคะมาหาเรานะคะออกรถผ่านกับเรานะคะรับไปเลยนะคะค่าแนะนำถึง หนึ่งหมื่น บาทแถมเงินทำทุนกลับบ้านอีก หนึ่งหมื่น บาทแถมค่าน้ำมันให้เต็มถังกลับบ้านไปเลยนะคะช่วงนี้นะคะช่วงปีใหม่นะคะช่วยใช้สอยอย่างประหยัดนะคะนี่มาออกรถที่รถบ้านน้องปายเลยฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าใช้จ่ายทุกอย่างเลยไม่ต้องเสียเงินเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะวันนี้นะคะผมก็ทำโปรโมชั่นเสร็จแล้วผมก็ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ